สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับกับการชั่งน้ำหนัก
อ่า มีความเครียดในเรื่องค่าน้ำนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเราเพิ่งมาต่อยรายการครั้งแรก ก็กดดัน กดดันเรื่องค่าน้ำอย่างเดียวครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าน้ำหนักนี้เวทนี้มันไม่ใช่ปัญหาของเราอยู่แล้ว
อ่า ถ้าเกิดลดมาต่อยเวทนี้ได้สบาย แต่แค่ว่าเราเพิ่งมาต่อยครั้งแรกเรากดดันค่าน้ำว่า เอ้ย กลัวไม่ผ่าน กลัวเหนื่อย เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากการที่ไม่ได้ซ้อมมาหลายเดือนมาก
อืม
ครับ
รู้สึกว่าไฟล์นี้ร้อยสี่เจ็ดที่เราต่อยใช่ไหมเอ้ยเราเคยเป็นแชมป์ของราชดำเนินนี่
ครับ ครับ อ่าแชมป์
ร้อยห้าสองร้อยสี่เจ็ด
ร้อยห้าสี่ครับ
ร้อยห้าสี่นะอ๋อร้อยห้า
ครับผมแต่แต่จะไม่ไม่ต่อยไม่ถึงเวทอยู่แล้ว ก็แค่ว่าเราขึ้นไปชิงชิงเวทใหญ่ แต่แค่ว่าน้ำหนักนอกรอบก็จะอยู่ในต่ำกว่าเวทนั้น ใช่ครับ
กลับมาพูดถึงการวัดค่าน้ำหน่อย
ครับ
มันเป็นอะไรที่มันใหม่สำหรับเราอะเนาะ
ใช่ครับ
ความกังวลนี่มันคือกังวลอะไรครับ
กังวลไม่ผ่าน กลัวไม่ผ่าน
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเราเข้ามาต่อยเราก็อยากเอออยากให้มันผ่าน
อืม
อยากทำให้มันดีใช่ครับ
น้ำหนักร้อยสิบเจ็ดนี่คิดว่าลดได้อีกไหม
ต้องสักไฟต์สองไฟต์ลดได้ครับ ใช่ครับ เพราะว่าผมกลับมาจาก แปดสิบห้า โลอะ
โอ้โห
เดือนครึ่งเดือนที่แล้ว วันที่ สิบหก เดือนที่แล้ว
อือฮึ
ผมยัง แปดสิบห้า โล ตอนนี้แล้ว หกสิบเจ็ด มันก็ มันก็โหด มันก็โหดนะใช่
โหดโหดแบบนี้แล้วใช้เวลาซ้อมกี่เดือนครับโค้ชนายน้ำหนักถึงลดลงมาขนาดนี้
เดือนนิดๆ
โอ้
ก็ผมผมตอบปากรับว่าต่อยก็มีเวลาซ้อมอยู่ประมาณ สี่สิบ วันแค่นั้น
อืม
จาก แปดสิบห้า โล
นี่เป็นการใส่นวมเล็กครั้งแรกที่จะต่อยเลยไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วได้ตอนซ้อมได้ลองได้ลองใส่ได้ลองซ้อมดูกับ
ก็ผมไปค่ายพี่ซูเปอร์บอลก็จะมีนวมน้อยลองใส่ลองให้เขาต่อยดูว่ามันเจ็บไหมมันก็เจ็บมันก็เจ็บดีครับ
เริ่มคล่องมือหรือยังฮะเริ่ม
อ่าผมใส่นวมใหญ่ซ้อมครับ แต่ก็ตอนเล่นเชิงก็จะทวนเชิงก็จะใส่นวมเล็กให้พี่เขาต่อยบ้างว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็มีเยอะเลย
ครับแล้วตอนนี้คือประเมินคู่ชกหรือว่าเห็นฟอร์มการชกของคู่ชกเรายังไงบ้าง
ก็เก่งครับเก่งครับ แต่ก็ผมว่าผมก็ก็เตรียมตัวมาดีก็มีสิทธิ์เอาชนะได้อยู่แล้วครับ
แล้วอาจจะถึงโบนัสเลยไหมครับโค้ชนาย
มันต้องอยู่ที่บนเวทีว่าเขาจะมาสู้สู้แบบไหน ถ้าเกิดเขาเข้ามาสู้พร้อมต่อยเราเลย เราก็มีสิทธิ์น็อกได้ มีสิทธิ์ชนะน็อกก็ได้ แต่ถ้าเกิดต่างคนต่างติชชิ่งมันก็ไม่ไม่ไม่มีโบนัสอยู่แล้วครับใช่
ครับแล้วแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยก็เผชิญหน้ากันไปแล้วเห็นรูปร่างแล้วเทียบกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เขาสูงกว่าผมนิดหนึ่งครับ ก็ประมาณนั้น ก็ไม่ได้กดดันเลยครับ
อืมแล้วในอนาคตนี่ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
ถ้าเกิดอนาคตก็ตั้งเป้า ถ้าเกิดร่างกายเราดีนะ แล้วถ้าเกิดเราโชว์ฟอร์มสวยๆแล้วเกิดมีคนดูอยากให้เราต่อยเรื่อยๆ เราก็จะทำร่างกายแล้วน่าจะบีบเบียดลงน้อยกว่านี้นิดหนึ่งใช่ครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันมีไขมันในตัวเยอะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ถามหน่อยได้ไหมครับผมอันนี้ตอบได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
คือได้เห็นสัมภาษณ์ของโค้ชนายที่ที่ที่ได้สัมภาษณ์ไปกับวันลุมพินีเรื่องของแบบ
ครับ
เอ่อการเป็นนักมวยเนี่ยแล้วมันนานๆจะได้ต่อยทีเนาะแล้วพอค่าตัวน้อยเนี่ยมันทำให้เราแบบถึงจะเป็นแชมป์มันก็ลำบากอะไรเงี้ยอืมแล้วการที่ว่าปัจจุบันเนี่ยทางวันลุมพินีเขามีการอัพค่าตัวขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำให้เรามุ่งมั่นอยากจะกลับมาแข่งไหมหรือว่า
อื
หรือว่าแค่อืม
มบอก หลักๆคือนักมวยที่รุ่นรุ่นผมนะที่เลิกกันไปก็เพราะ
ครับ
นานที่ต่อย
อืม
เราตัวใหญ่ด้วย
อ๋อเป็นมวยไม่นิยมใช่ไหม
พอ ต่อยก็ใช่ร้อยห้าสิบปอนด์หรือร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
ในนักมวยที่จะต่อยกับเรามันก็น้อยเคยเจอแล้วแหละเราเคยเจอเขาสองทีผลัดกันแพ้ผลัดชนะก็คนดูก็ไม่อยากดูแล้ว
ครับ อ่า ครับ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ค่อยมีรายการแบบสองเดือนต่อยทีสามเดือนต่อยทีต
อืม อื่ม
อให้ค่าตัวเราหลักแสนแต่ก็หักอ่ะสำหรับค่ายผมนะไม่รู้ค่ายอื่นเป็นไงทั้งผม
ครับ ครับ
กับทาง ต้นสังกัดก็หักคือคนละครึ่ง
อ่าโอเคก็ตามกฎหมายอืม
อย่างสมมติได้แปดหมื่นเราก็ อย่างสมมติแล้วแปดหมื่นเราก็หักสี่หมื่นใช่ถึงเราปุ๊บสองเดือนสามเดือนผมดูว่าการดูแลครอบครัวไม่พอใช่ครับใช่ครับไม่พอ
สี่หมื่น อืม อืม
ใช่แล้วก็ ลาจากวงการมวยเลย
โอ้จากวงการมวยอืมน่าเสียดายนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ชื่อสิบหมื่นแต่ได้สี่หมื่นเออ
อ่า
<laughs>
แล้วการกลับมาต่อยมวยในภาคนี้นี่ยังทำควบคู่ไปกับการเป็นยูทูบเบอร์เหมือนเดิมไหมครับสิบหมื่นครับ
ก็ทำครับทำแต่เราต้อง เหมือนเราก็ถ่ายคลิปสต็อกเอาไว้อย่างอย่างพี่เนสเขาก็รู้เพราะว่าเขาก็ต่อยมวยเขาก็ให้เวลาซ้อมเราถ้าเกิด เรามีรายการบอกเขาก่อนเขาก็จะถ่ายคลิปสต็อกเอาไว้ประมาณสิบห้าคลิปหรือสิบถึงสิบห้าคลิปแล้วก็ ให้เรามีเวลาซ้อมเดือนหนึ่งเขาก็จะยกเวลาเดือนหนึ่งให้เราซ้อมไปเลยไม่ต้องมาสนใจในช่อง ครับ
อืม
ผมขอย้อนกลับไปถามถึงคู่ต่อสู้ของเราหน่อยฮะรู้สึกจะจะทรินิแดดนะฮะมิเกลทรินิแดด
ครับ ครับ
เออเราคิดว่าทรินิแดดเนี่ยมีความ มีอะไรที่มันน่ากลัวเขาเรากลัวมันตรงจุดไหนกลัวเขาจุดไหน
ที่ผมดู ผมดูคลิปเดียว ดูคลิปที่เขาน็อกปตท
โอ้โห
ใช่เขาก็มีหมัดที่เร็วมากเร็วมากน็อกยกหนึ่งเลยมันก็นี่ก็น่าจะเป็นอาวุธเด็ดของเขาหรือว่าเป็นอาวุธที่ที่เขาเตรียมมาที่จะต่อยผมผมก็ศึกษาได้แค่นี้ <laughs> มีมีคลิปเดียว
โอเคโอเค
โอเคโอ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนะครับฝากถึงแฟนๆผมว่าผมเชื่อได้เลยว่าน่าจะมีคนรอเชียร์โค้ชนายไม่น้อยเลยทีเดียว
เค
ครับผม ก็ วันพรุ่งนี้ละถึงผมต่อยแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนที่ต่อยด้วยกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยก็ ผลแพ้ชนะผมไม่รู้ แต่บนเวทีผมจะทำให้เต็มที่แล้วทำให้ ให้สนุกให้มันสำหรับที่แฟนๆรอรอดูในครั้งนี้เลย แล้วก็จะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด เพราะว่าผมเข้ามาต่อยรายการนี้ถือว่าเป็นรายการใหญ่ครั้งแรกของวันลุมพินีเลยก็นั่นแหละครับ ก็จะทำให้ ให้แฟนมวยติดตา ไม่รู้ว่าติดตามแบบไหนก็นั่นแหละเราต้องจำชื่อผมไว้โอเค ก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาดูพวกผมนะ
ครับ หวังว่าพรุ่งนี้โบนัสจะแตกนะครับแล้วก็คนได้รับก็น่าจะชื่อโค้ชนายนะครับ
โอเคครับ โอเค ขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ